เดี๋ยวเชิญไปแล้วเชิญไปแล้วเดี๋ยวไม่แน่ใจว่านี่ไหม
เออ
เออ
ว่าไหนไหนนั่งข้าวได้ไหมเป็นนั้นนะ
กับ
เออเออเออ ถ้าไหนนั่งข้าวได้มันดีเลย
เออไม่รู้นั่งก้าวมาได้ไหม
ได้แบ่งจอง เออได้แบ่งจองเป็นจองเล็กๆกันนี่
เออ
เป็นจองเล็กๆหรือว่าได้ยินเสียงกันมั่งหรือว่า จองไม่พอเลยปะเนี่ย
เดี๋ยวลองเลยลองเลยนะครับ ลองเลย
นะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่กำลังติดตามชมการไลฟ์สด นะครับทางช่อง YouTube อ่าช่องอ่าธรรมพอเพียงนะครับโดยน้องซี่นามเนียมแทนครับพี่น้องครับช่องในเครือข่ายของลูกทุ่งวัฒนธรรม นะครับ ซึ่งก็ ฝากไว้ด้วยกับทุกช่องทางเลยครับไม่ว่าจะเป็นช่องของเบื้องหลังนั่งหนองเดียวช่องของนั่งหนองเบลลูกทุ่งวัฒนธรรม นี่เบลเบลเบลไม่ได้ไป อ่าอีสานใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ตอนนี้มาอยู่กวนนุ่นกับเอ็นว่าต่อเช้านี้อีอีมาเที่ยวนี้ มาเที่ยวที่น้ำ
โอ้ พอมาอยู่วันนู้นแล้ว
อ่าอ่า
มาเลยวันศุกร์
มามามาเลยก่อนลุกมาเลยก่อนลุกแต่ว่าต่อเช้ามาเที่ยวนี้
น่ากลัวมา มาวันศุกร์ น่ากลัวเสด็จแม่ไปรับไหมไม่ไม่ไม่รู้เสด็จ
มัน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 
เออจังหวะมันนี่พารถมากัน
อืม
พารถมากัน อีพารถมาเพื่อว่าอีไปไหนมันหายเนี่ย
เออเรื่องว่าเรื่องว่ามาเที่ยวนี้ต่อเช้า
อืม ใช่ใช่ใช่ เป็นกา อันน้องเบล มันกาตอนนี้โสดเลยนะ
โรดโรดโรด โรดโรดโรดหยิบเรียกจะวงตอนนี้
อืม
อืม
โสด โสดเวลาโสดหยิบเสื้ออยู่วง
<laughs>
นี่นี่นี่กำลังเชิญไหนนั่งอยู่ไหมไม่รู้
เชิญเชิญเชิญไปแล้วไม่ไม่แน่ใจว่าไอ้ก้าวมาป่าได้หรือว่าก้าวได้ไหมก็บอกไม่ถูกไม่ไม่แน่ใจ
เออ
ไม่ไม่ไม่กล้าการันตีว่าไอ้ก้าวได้ไหม
ว่า
เพราะว่าวันวันนี้ตอดรอบกับเตือนเลยตอดรอบกับหน้าตู้กันเลย แต่ว่าเบอร์ของหน้าตู้ก็ไม่ดันย่าน
เออ เออแปลกลาวตึงปอทงแบบมีสัญญาณแล้วน้องนำจอดำเนี่ย
เออ
แปลกลาว
ตึงกล้องหน้าตู้มัน มันไม่ดันย่านนึงกันเลยไม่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 การไม่ได้ตอดรอบเดียวว่าอีก้าวตามคนได้ไหมแต่เนี่ยน้องนี่บอกว่าก้าวได้ก็เลยลงเลย แต่ในนั่งกันในนั่งกันบอกเลยแล้ววันนี้ว่าว่ายุ่งว่าเรื่องว่าปลากับยายมากินข้าวก็น่าจะเลี้ยง
เออ
วันเกิดกันกัน
ใช่ใช่ใช่ดีก็ว่าตึงในหลูอ่อนเหลาตึงไม่ใช่คนเดียวที่หรอก
อืม อืม
เออ ไอ้ตัวนู้นก็เดินสั่งบ้านแล้วตึงไอ้ตัวน้องก็คุกแล้ว
เดินอ๋อแล้วก็ก้าวกลองทุกวันก็มาก็มาก้าวกลองมาไล่รถอยู่ทุกวัน
นี่ แรงได้เลยยังน้องน้ำแรงแรง
ได้ที่กำแล้ว
อ๋อนั่นครับ
เออก็มา
เดี๋ยว
ก็มาไล่รถทุกวันก็มาจุบบายอยู่ หน้ากลอง แขวนกลับแขวน
เออ
แขวนกลับแขวนก็วันแรกโกนก็ก็
แล้วไม่รู้ว่าแรงตายแรงอีสานนี่มันมีคำว่าลอยลอยไอ้ลอย
อ๋อลอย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 แล้วจับเลย
ลอยบอกว่า โอ้ เออมันมันแรงได้ ภาษาใต้แรงได้
เออ ลอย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  เรือแรง
เออ
แลกคืนว่านี่ลอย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 เอ่อเอ่อนั่งกบเยอะอยู่คืนว่านี่
โอ้ สวัสดีหลบตีซ้ำครับนานามอืม นี่ก็ นะครับ
ไม่แน่ใจว่าพี่เดียวมาไหมนะครับแต่แต่ชื่นไปแล้วแต่เดียวใจแต่ไม่แน่ใจแล้วก็ ไม่รู้ว่า อีกข้าวมาตามคุณข้าวได้ไหมก็บอกไม่ได้เหมือนกันนะครับ
เราทดลองเลย
บอกไม่ได้
ผม ผมตามมาแล้วครับ ขึ้นได้ร่องคนครับ ข้อโทษด้วยครับ
อ๋ออ๋อก็แสดงว่าข้าวไม่ได้นะครับนะ ข้าวไม่
เออ ขึ้นได้ร่องคน ที่จริงถ้าไหนนั่งมีเวลาก็ได้ได้ได้ขอบคุณ คำอวยพร
ครับ
วันเกิดมีทุกคนทุกท่านแหละแต่ตอนนี้นะ
ตอนนี้ ตอนนี้แต่ในเพจผมนี่รู้สึกว่าจะ เหล็กต้นเหล็กหนึ่งชั่วโมงที่แล้วนะครับ เอ่อพันหกร้อยว่า
อืม
คอมเมนต์นะครับ พันหกร้อยว่าคอมเมนต์เดี๋ยวว่าคอมเมนต์อวยพรหมายไหนนั่งนะครับ
ใช่ อืม ไม่ว่าจะเป็นเพลงอ่าแล่ทศพล นะครับเห็นว่าจะมีโนราแล้ว
โนราโด
ตัวเดียวจะมีโนราเป็นซี่
โนรา แล้วแล้วก็ใน YouTube เนี่ยใน YouTube จะมีร่วมร่วมร่ามเพลงนั้นนะครับร่วมร่ามเพลงนั้นก็ติดไป
เออเออ เออ
ชั่วโมงหนึ่งกับ ชั่วโมงเศษ
ใช่ใช่ใช่
ๆอีกสักสุน ทารัก เอฟ ซี จากสุราษฎร์ธานีครับครับขอบคุณมากครับ อ่ารายการนี้เนี่ยรายการเดไลฟ์สดตรงเนี้ยอ่าบอก
อืม
อ่าแฟนคลับนะครับว่า ถ้าสมมุติว่าไม่ยุ่งไม่ติดอะไรก็น่าจะไลฟ์สดทุกวัน ไม่ ไม่เวลาหนึ่งกับเวลาใดนะครับไม่วันเที่ยงก็ตอนหัวค่ำคิดว่าประมาณนั้นนะครับนะเราไลฟ์สดเราได้พูดคุยกันเราได้ กระชับกันมากว่านี้ในคอมเมนต์ได้ตามตอบกันคิดว่าน่าจะน่าจะเป็นปานนั้นนะครับตามที่โครงการไว้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่พลครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เมื่อเราเดินทางนี้ได้ไหมน้องนำเรานั่งในรถตึ้งน้องนำตั้งกลองดีๆแล้วก็ ไอ้ไรแบบเนี้ยเราคุยกัน
เดินทางก็ได้ได้ได้นะครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่าสัญญาณมันเป็นปันหรือก็บอกไม่ได้เนี่ยมันมันติดปัญหาอยู่ที่สัญญาณนะครับ
แต่ที่รู้ๆถ้าพอเราไปเข้าพนมเราไปเนื้อคลอง
ครับ
เราตรงนั้นแหละ อ่า จะได้มั่งไม่ได้มั่งมุ่นติวอยู่แต่ว่าถ้าบอกไปชุมพรวันนี้ลังสวนถ้าชนะจะยกลาดนี่บายบายเลย
น้องนี่ว่าน้องสิทธิศักดิ์ว่าปีน้ำว่างป่านาโตงขึ้นไล่ที่กับเมื่อเมื่อกี้ขึ้นไปแล้วนะครับกล้องนาโตงแต่ว่า
โอ้แสดงว่าไม่จำ
กล้องแกสัญญาณไม่ค่อยดีก็เลย กล้อง กล้องผีเนี่ยผีนี่ก็เป็นจอดำไปจ้ะ ก็เลยได้เล่นกันสักปักกัน ก็ได้ได้ได้วางซ้ายกันเนี่ยได้วางไล่ได้ลงไล่กันนะครับนะ
ครับ
<coughs>
ก็ดีใจครับที่แฟนๆอย่างเตียวตามถึงกันเลยครับปักพวกน้องสิทธิศักดิ์เลยครับพี่ๆน้องๆโดยเฉพาะแม่ๆไล่คนไล่ทานเขาเขาไม่เห็นคิวน้องเดียวเลยน้องนำแต่ว่าจริงๆเราจะพูดกันอยู่ต่อเจ้าอยู่ใจยาต่อลืออยู่กระบี่แล้วก็
ครับ อืม
วันตีนี้อยู่ตรงกล้านาวี อะไรแบบเนี้ย
อ๋อน้องสิทธิศักดิ์ว่าผมอยู่ตาชนะนะครับอ๋อ
แต่นี่ อืมอยู่ไทยชนะ นะครับ
อ่าถ้าว่านั่งเล่นแก่ๆก็ไปหาได้นะครับทักทายกันได้ทักทายพี่พุ่นก็ได้ทักทายผมก็ได้นะครับแต่การรายงานตัวอะไรประมาณนี้จะได้พูดคุยนะครับนะ
ว่าคุณนี้ ครับ ไปมาโก้ ครับ เข้าไปบอกให้น้องสิทธิศักดิ์บอกว่าผมสิทธิศักดิ์ครับที่เข้าไปตักกันใน อ่ารายการไลฟ์สด เรื่องอะไรแบบนี้ครับ
ไลฟ์ไลฟ์สดเนี่ยเนี่ยนี่นอนคิดอยู่สองสามคืนแล้วว่าอีทำรายการไลฟ์สดเนี่ย ถ้าไม่ไลฟ์สดหัวค่ำกาไลฟ์สดวันเที่ยงลบจากเล่นนั่งแล้วก็นอนสักตื่นหนึ่งก็ตอนเที่ยงเที่ยงจะไลฟ์สด
อืม
วันหนึ่งสัก
อ๋อ
ชั่วโมงหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยก็ได้คือ ไม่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 ได้มีอะไรมากนะครับแต่ว่าก็ได้มาตอบคอมเมนต์กันมาเนี่ยนะครับได้พูดคุยคอมเมนต์กันมาเนี่ยก็รู้สึกว่า เราเราบายใจกันดีเรา
ได้น่าคิดถึงนะมันมันมัน
นะครับ ใช่ครับ
หลายๆวัน บางคนว่าไม่รู้ว่าใช้ลุงพลไม่ไล่สดแล้วแล้วเหลืองไล่สดแต่หน้าเฟซนี่น้องน้ำมันลิขสิทธิ์บางที่เพลงไหนนั่งเองนี่น้องน้ำ
ครับ
กา วันเราเปิดกาไม่ตกบล็อกแต่บางวันเราเปิดเพลงไหนนั่งเองรายการลูกทุ่งวัฒนธรรมแต่ว่ามี ปิดกัน อ่าปรากฏว่าโทรไปคุยกับนายห้างกอยเคโอไว้
อา
น้องพ้น พ้นเปิดได้เลยแต่ว่าดูเด็กมันน่ากลัวมันไม่รู้จักไอ้พวกเทวา มันดูแลช่องอะไรแบบนี้น้องน้ำ
แต่แกก็ไม่รู้แกดูแลหรือเหมือนกันเว้ยบนห้องนั่งมา มามานี่อยู่เรื่อยเม็ดก้องแก
เออแล้วหน้าโท่งไปเปิดเพลงล้มหายเฉยบางทีวันก่อนเตียนปีเลื่อยเลือกเปิดเอาแต่ว่าหลบไหนนั่งเลือกเปิดเอาแต่ไหนนั่งเอามาทำดนตรีไม่ลองอื่นอะไรแบบเนี้ยอ่าเลือกเปิดอันนั้นได้แต่อะไรสัก
อืมถ้าในคือขึ้นสปอนเซอร์ก็ไม่ได้ขึ้นเหยี่ยวปุ๋ยเหยี่ยวนู้นก็ไม่ได้ก็งอน
แต่ว่า ครับครับครับนั่นนะ
อืมติดติดสักว่าจองแดงก็ติดกับบางเพลงจ่ายกับติด
ถึงนี้
คือเพลงมัน มันไม่กล้าเปิดนะครับพอเปิดแล้วมันติด แต่วันนี้เตคิดไว้แต่ไลฟ์สดเนี่ย อ่าไลฟ์สดวันเที่ยงหนึ่ง แต่ถ้าว่านี่ก็คือไลฟ์สดตอนหัวค่ำตอนที่ อ่าก่อนนั่งเล่นนะครับก่อนนั่งเล่นก็ประมาณเราหกโมงครึ่งจนถึง สองทุ่มนะครับ นี่นี่คิดไว้นะครับแต่ว่าวันไหนที่ไม่ยุ่งเกินไปก็ หรือไม่ก็เตสัญญาณดีๆจะไลฟ์สดตรงนั้นแต่ว่า ถ้าไม่ไลฟ์สดตรงนั้นก็ไลฟ์สดเตะบ้านเตะบ้านเพราะว่าเตะบ้านจะมี Wi-Fi นะครับ
โอ้ ครับ
Wi-Fi มันจะสะดวกว่ามันจะไม่ติด เอ่อสัญญาณมันคือสัญญาณเต็มนะครับ
นะครับสวัสดีครับ
ขจรศักดิ์ชูมีสวัสดีครับนานาม
นานาม
สวัสดีครับดีครับ
ครับ
วันนี้คนตกไม้ลูกตีนนตีสุราษฎร์ วันนี้ไล่ตามรอบเลยลูกเออเออสัญญาณมันไม่ค่อยดีถึงแต่แล้วก็ ทดลองไล่ไว้เชิญ
อาจารย์ครับ
ไหนนั่งขึ้นกันก็น่าจะขึ้นไม่ได้เลยนะครับ
อืม
เพราะว่าไล่ได้แค่สองคน
ไหนนั่ง
คือ
ไหนนั่งปีหวานหนองน้ำถ้าจะขึ้นได้ก็ต่อเหมือ กิ่งไผ่รับหน่อยน่าจะขึ้นได้
อืมไอ้นู่นขึ้นไม่รู้รู้ขึ้นได้หรือไม่บอกไม่ถูก
ไม่มัน มันไล่วันเลยมันขึ้นได้เลย
อืมขึ้นได้พื้นหลังที่ เอ่อ อยู่เองเดียวกันหลังที่แต่ก็ก้าวใจกันแล้วเนี่ย
โอ
ตาจะนาตกกลับเจ้าวันนี้ตีนี้ก็ตกนะครับกวนนุ่นกวนนุ่นปัตตาลุงก็ตก
้
ตกเหล็กเจ้าแล้วก็ตกเหล็กบ่ายเหล็กบ่ายเหล็กเสี้ยบงเย็นนี่ก็ก็ตกละ
อืมนี่ โอ้นี่อันใหญ่กับโปรยปลายอยู่นี่น้ำนี่ แต่ว่าไม่นักไม่นักตกเบา
ถ้าลายสดขึ้นสามคนนั้น กับ คอมมันรู้สึกว่าจะขึ้นได้นะครับแต่ผมไม่มีกลองเวฟแคม ผมไม่มีกล้องเว็บแคม้กับข้าวเชื่อมต่อไม่ได้
ๆโอ
อ่าที่ระปัดว่าปีเดียวมาไม่กับคือเชิญสามคนมาไม่ได้นะครับเชิญไม่ได้
อืม
เชิญไม่ได้ก็ต้อง
ครับ
ไม่เตะตำปลื้อเลยนะครับเพราะว่า ถ้าเชิญสามคนได้เตะศึกษามันนะครับ กระจายกลองเว็บแคมเข้ากับ
อืม
คอมพิวเตอร์นะครับ อันนี้น้องพิมพ์ว่าลุงพลกินข้าวแล้วไหม
ลุงพ้น ยังยังครับน้องนำครับเนี่ยครับว่าต่อเดียวกา ไล่สักตักผักก่อนเลยก็กินน้ำก่อน
ครับ
น้ำต้องกินทุกวันแหละ ปีปีมติดน้ำมัน
อ๋อ อ๋ออย่างต้องกินนั่นเลยนะ
ต้องกินซึ่งซึ่งยึดยึดปันนี้ก็ต้องกินน้องน้ำเพราะว่าเรา เรากินติดแล้วน้ำมันลมนี้มันมันไม่ได้ เออครับไอ้พวก กาแฟฟองน้ำดื่มอะไรแบบเนี้ย
อ่า
กิน วันนี้นี่ปีก็จดจดจดไอ้นู่นไอ้ซึ่งไม่น้องน้ำน่าน่าจะรู้แล้วเลยตา
อะไรอะ
ที่ว่าเอาไปบอกไหนนั่ง โปรไหนนั่งนี่กาอ่านี่มันเหลืองไหนนั่งเลยแหละกฎหมายไหมก็น้องน้ำ
อ่าอ่า
และกาบังคับให้ใช้วันที่สิบมกราเนี่ยครับ ที่สิบมกราทุกบ้าน ไม่ว่าบ้านใครกันเลย
อืม
ที่เลี้ยงม้าเลี้ยงแมว
อ่า อ่า
ต้อง พาไปฝังไมโครชิป อ่าไม่ว่าม้าแมวกี่ตัวก็แล้วต้องไปฝังไมโครชิป แล้วก็ อะไรต่างๆไม่งั้นติดคุก
อืม
ตึงพื้นที่กี่ตารางเม็ดอ่าให้เลี้ยงม้าได้หนึ่งตัว
อ่า
ตุ้งกองไหนเออกองไหนนั่ง บ้านไหนนั่งไม่ใช่ม้าอย่างเดียวแมวกันนั่น
โอ้ไม่โอเคตามที่มันรู้ก่อนนะบอกท่านเนอะ
นี่ที่เจ้าได้เลยเลยกฎหมายเลยเรานี่ อ่าเริ่มบังคับใจตั้งแต่วันที่สิบมกราคมหกเก้า
ไม่ แล้วกดมานี่แล้วก็มาเบรกเบรกเด็ดอามใกล้เหล้าอามกินเหล้าเกินเนื้อปนตีที่ปล้องแล้วก็มากินแล้วเหล้าอัน
ไม่ใช่ไง พี่เข้าใจว่าเหมือนเซเว่นนี่นี่ร้านของช้ำนี่ก็ว่าต่อไปลุงพลจังว่าเขาเขาให้ค่ายเป็นเวลา
เออ
อ่าเขาให้กินเป็น
ก็ให้กินเป็นเวลาพอหลังจากเที่ยงคืนแล้วก็มากินแล้ว
อืมโอ้โห
ก็มากินนั่นเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวมึกนะแต่ว่ามึกหลังจากเที่ยงคืนแล้วทุกยับแล้วไหนนั้น
โอ้ถ้าถ้าว่าเราเราอีกินอีไอ้เมาไปถึง เลยเที่ยงคืนก็เราต้องแคบมึกตั้งแต่ก่อนที่สิบสองกันนะ
เออแล้วก็เทลงไปใน พุ่งตั้งแต่นู้นนะเทไปไอ้หมดตะกร้ามที่กวดกันนี่ หลังจากนั้นก็มากินแล้วหลังจากตีเรียบร้อยแล้ว
นี่ แปลกๆ เออ แล้วนุกดี
ไม่ได้พบนายนั่งนานแล้วน้องฟิล์มว่าครับครับเดี๋ยววันในโอกาสดีก็เดี๋ยวนั่งเล่นแก่ๆกับน้องฟิล์มก็ก้าวไปนะครับ
นี่ก็เดี๋ยว
อ่าไม่ทราบว่าเคยช่วยเตมีความรู้ต่างไลฟ์สดขึ้นต่าง คอมพิวเตอร์นะครับ มันมี ไอ้ เว็บอะไรมั่งมีโปรแกรมอะไรมั่งแต่ว่า สามารถ อืมไลฟ์สดขึ้นสองสามคนได้ แต่ว่าใช้กล้อง
อืม
ตรวจรับ ตั้งตั้งกล้องเว็บแคมได้นะครับ ที่ผมใช้อยู่ใช้ โอ บี เอส แต่ โอ บี เอส นั้น มัน
อืม
ขึ้นสองคนไม่ได้เนี่ย ขึ้นสองคนไม่ได้แต่ว่าอีกเวฟหนึ่งอันขึ้นสองคนได้สามคนได้แต่ต้องจ่ายตังค์อ่าเขาให้ฟรีสัปดาห์หนึ่งแต่ว่าต้องจ่ายกล้องเว็บแคม ซึ่งก็เลยมันมาติดอยู่กับว่าไอ้แต่ว่าขึ้นสองคนได้ไม่มีกล้องเว็บแคมแต่ขึ้นสองคนไม่ได้จ่ายกล้องตรวจรับได้เชื่อมต่อกับอ่าโปรแกรมได้แล้วก็โปรแกรมนี้ไม่ต้องเสียตังค์แต่ว่าขึ้นสองคนไม่ได้
อื ม ครับครับ
อ่าแต่ถ้าแต่ว่าถ้าไล่แต่ร่วนนั่นโอเคเลย
ได้ใจตรงนั้น
ต้องพลาดเลยอันนี้น้องคิดว่าล่ะ
นี่ก็ทัก ลุงพ้นกินอะไรเลย
เนี่ยกำลังกินอยู่ <laughs>
เออล่อล่อลงน้ำกำลังลอยไปทำสปอร์ตได้ก็เดี๋ยวงัดแขแขนี่
อืม
มันโตเนี่ยบ่ายสามมันมันเขียนข้อมูลอยู่อ่าสปอร์ตของนักการเมืองเนี่ยเขาหาเสียงถึงจังหวะก็อยากได้เสียงลุงพลกาว่ามึงเขียนมาสักพอได้สักคนสองคนสัก
อ่า อืม
พอได้สักคนสามคนเออลุงพลไปแรงตับใจคนกี่ร้อยก็ว่ากันไปเลยเออมึงเขียนข้อมูลให้เดี๋ยวไงลุงพลเขียนเองมากับกับกับลุงพลปุ๊บปิ๊บแหมเรียบร้อยเลย
อืม
ห้องห้องดีเจหนึ่งดีเจหนึ่งแกตรงเนี้ยริมริมคลอง
อืม ครับ
อ่าเขาดูตานี่แต่อยู่อยู่กันน้องน้ำมันบอกว่าเพลงตอนนี้ทำยากกันเพลงวันนี้ได้คุยกับอาจารย์สมพงษ์บุญมา
อ่า
เชียงว่าตอนนี้มีการเอาทำนองเข้ามาทำเป็นเพลงห้าเสียงเพลงเลือกอ่านายกอบตนี่น้องน้ำ
อ่าอ่า
ถ้า เพลงดังตอนนี้เขาจับลิขสิทธิ์กันกันแล้ว
ผมไม่ได้ไม่ได้ตำนองก็ตำนองก็ก็ไม่ได้
นั่นนะเชียงว่าสมพงษ์ว่าไม่ท่านเพิ่งมาเลยว่านี่มีพลเขาเอาเอาลูกเอา
เออ อืม
เชียง
ทำนองก็ไม่ได้แต่ว่ายกเว้นว่าเป็นตำนองตำนองแต่เดิมมันได้แต่เรา
ดนตรีผมไม่ถือ โอ้ยไม่มีตำนองเพลงดังก็เลยแหละตำนองเพลงดังเลย
เออทำนองเพลงนั้นก้องก้องก็ไม่ได้ทำนองก็
โอ้นั่นนะจังหวะไม่สั้นกับมากันนุสมพงษ์ว่าแต่ว่ามันนั้นปลดไปจังหวะดนตรีมันหนีไปอื่นเดียวมันทำให้เหมือนต้นฉบับแต่ว่าลูกกานุพระเมียทำบรรนูเลย
เออ
ทำให้เหมือน
ก็ต้องอ
เพลงดังเลย
ต้องอธิบายก็ผมไม่ได้
แต่ว่าอาจารย์สมพงษ์มันนี่เลยแต่ดูคนที่นักร้องนู้จังหวะไม่ท่านมาแล้วเลย
เวอร์ต่อเดยรู้สึกว่าบิดบิดอย่าอย่าให้ตึงจังหวะอย่าให้ตึงอ้ออย่าอย่าให้กระบอง ถ้า
เออ
ห้องหนึ่งเท่จังหวะนี่คือได้เย้ยได้สาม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 จังหวะ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าว่าบอกกระบองกันทันทีเลยถ้าบอกกระบองตามกับว่าเย้ยก้องก็แล้ว
อืม อ๋อมันมากเนาะ
เออ
ลิขสิทธิ์นี่ จังหวะมือมิกก็เอากันเห็นสัญญาว่าสัญญาอิติสันนู้
เออ
ห้องอัดเออสัญญา
แล้วว่าสัญญากับโต๊ะก็การเหรอ
สัญญาไม่ไป สัญญาที่จริงมันไม่เกี่ยวนะมันตัดแต่มิกมันตัดแต่มิกใช่ไหมนะ
ตาแต่มีกแล้วว่าโต๊ะก็การสัญญากันนี่
อ๋อเท่ากับต้องรู้รวมคิดไอ้นั่นนี่นะ
เออ
แกนี่สองโจรที่ต้องรู้รวมคิด
<laughs>
โอ้โห
อืม
มันได้เรื่อง เออ
<chuckles>
เออเรื่องลิขสิทธิ์นี่แปลกๆลาว
เออ หรือก็ที่แรงนู้นนักร้องดังตกวงเป็นยี่สิบล้านเนี่ยนะตอนนี้
ไอ้ยะ เออแล้วนู่นลำเยยเราเล่นเพลงไอ้ไอ้ไร
เออโมรักกีดำเนาะ
โบราณ โอ้น่ากลัวเลยนะอันลงมาลง ย่ำ
มาใจนี่ได้คือเพลง นี่เพลงที่เราลงมันเตว่าของนายนั่งเตเล่นก่อนซื้อดันอันเดี๋ยวผมลงจากของนายนั่งกว่าร้อยแล้วเพลงเอิ้นมันจะลงได้
โอ้ลาว
เออมันมันไม่ติดแดงจริงนะแต่ว่าดูลิขสิทธิ์ก็ยังยังครอบคลุมหมดเลยลาวแล้วมันถือว่าไม่ติดแดงกันนี่
อืม
มันมันไม่ติดมันไม่ติดลิขสิทธิ์ YouTube แต่ลิขสิทธิ์คนแต่งนี่ลิขสิทธิ์คนแต่งก็ยังเลย
ใช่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 
เออ
ลิขสิทธิ์ ทำรองทำนองเขาเออคนแต่งมันยังอยู่
มัน
นั้นตำนอง ทำนองเขานี่ เออมันไม่ใช่แต่เดิมดี
มัน
แต่ถ้าแต่เดิมได้เลย
เออ เอาแต่เดิมได้เลย
อืม
แต่ว่ามันกล้อง อาเจรีนะกล้องแกรุ่นมาเป็นไตเดิมเพนั่นกล้องไง <chuckles>
เออเออใจได้ใจได้
เออ เออกล้องเจรีเงินมันไตเดิมเป็นรุ่นมาแล้วแกร้องกัน
ก็ อ่าแต่เดิมเป็นต้นหมากแต่เดิมต้นหมาก
เออ
นี่ดี เดี๋ยวต้องให้น้องนำศึกษาเรื่องเรื่องเรื่องไล่จดเนี่ยข้าวไล่ไล่คน เลยตอนเดียวให้น้องนำได้ชื่นได้สัมผัส สมานโลต้าเนี่ย
นี่
น้องน้องนำก็อยากสัมผัสอยู่เหมือนกันแหละสมานโลต้า
ครับครับครับกับ
เออ
กับน้ำมันโรต้านี่ว่าอีอีสัมภาษณ์อยู่แล้วก็เคยคิดว่าถ้าไปกรุงเทพมัน
อะไร
ก็อีไปจะอีไปสัมภาษณ์อยู่เหมือนกันแหละแต่ว่าถ้าว่าเราเราทำต่างนี้ได้มันมันน่าจะดีว่า
กันน้องนำไม่ปักกับรถไป ถึงมีนบุรีเลยอะไม่ไปที่ริมคลองแสนแสบเหล่าแล้วบางบ้านดีใจนี่
เออ ครับ แต่เนี่ย
ชอบนี่ ได้คุยกับแกแหละ
แต่เนี่ยผมคิดเอออีกด้านหนึ่งว่าไอ้กลองเนี่ย
เออ
กลองไอ้ไอ้เนี่ยไอ้กล้องวงจรปิดเนี่ย ไม่รู้ว่าเอามาทำกล้องเว็บแคมได้ไหม
อืม โอ้
ไม่ไม่แน่ใจว่าได้ไหมผมคิดอยู่นี่ แต่ทำกล้องเว็บแคมได้ดีเลย
น้องน้ำนี่
แต่ว่า
ได้เหลืองขนาดนั้นไอ้ไอ้ซ่อมทีวีเลยซ่อมไอ้พัดลมไอ้ตู้เย็นเลยน้องน้ำไม่ได้ไปเรียนมือ
ไม่แหละทาง YouTube นี่ แต่ว่า
เห็นตับไทย
แต่ว่าด้วยอาศัยกับว่าเราเราชอบพื้นฐานชอบพื้นฐานชอบมาตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆกว่าแล้ว
โอ้
อ่าชอบทางด้านนี้มาตั้งตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆ ตั้งไอ้เรื่องคอมพิวเตอร์เรื่องคอมมันเนี่ยจะชอบเรื่องซ่อมอิเล็กทรอนิกส์จะชอบมาก
เออ
แต่เราไม่มีโอกาสสมัยนั้นเรา
เออ
ไม่มีโอกาสได้เรียน
ใช่ใช่ใช่ นี่ผีผีผีเล่นของน้ำร่มปัดลุ่มเนี่ยหนังเล่นของน้ำที่บ้านเนี่ยผีบังกันอะไร
นี่
อะไรเล่เป็นแหล่แล้วนี่เป็นแหล่นี่ร่มร่มรับตัวเลยเลย
นี่ทีวีที่
ผี
อ่ารื่นหรือดีเนี่ยเอามาตั้งอันนี้ผมไม่ได้ไปเรือเลยมาได้อันนี้ ผมเห็นแล้วอะไรเตี้ยแต่ผมไม่ได้เรืออะไรมาได้ ไม่ก็ไม่ได้ไม่ได้ คือไม่ได้แก้กันมาแล้ว
อันเครื่องตัดหญ้าอะไรแบบนี้ได้ไหมเลยนะ
ได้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 ครับ ได้ปกติไอ้เรื่องตัดหญ้าได้หมด
เออ อืม และเชื้อชองนี่ก็เป็นข้าวกับบรรยากาศที่โลกน้ำที่น้องน้ำอยู่
อืม
มันเหมือนพื้นที่ยาวมากัน
เรียกว่า
คู่
เรียกว่าไปได้ ลูกปลามาสัก สามสิบกว่าตัวละลูกปลาแต่ตอนนี้
โอ้ปลาเลย
ไปดัก ไปดักเอาดักเอาเด็ดเด็ดในในกู้เลยอันนั้นได้ตอดกินกับข้าวต้มได้เบืองนะแต่ว่า พอดีอ่ะ
ไม่ว่า เอ่องั้นที่น้องน้ำเลี้ยงอยู่ในกระชังกันเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงตอนนี้ยังเป็นปลานิ่มกับปลาทับทิม
เป็นปลานิ่นเป็นเป็นปลาทับทิม
ซึ่งต่อเดียวพอมันโตอันตะกิดกาพอไปนั่งกับ ปล่อย
จ่าย
อา
จ่ายจ่ายปล่อยอีอีปล่อยปล่อยบ่อดินเดือนปล่อยบ่อดิน
เอา บ่อดินปล่อยบ่อดิน
ปล่อยบ่อดินแล้วก็ให้กินดินเราว่ามาไม่คนอยู่แล้วก็ ให้กินดินอยู่นะ
ไปเดี๋ยวบอกใจไม่คนอยู่เคยช่วยไปตกเคยช่วยไปตกเม็ดเม็ด
เออ เออ แล้วก็ ไอ้นี่ปลาคือเหตุผลได้เลี้ยงปลาท่านผู้ชมครับเพราะว่ามันไม่รอง มันไม่ควรกินอาหารนี่ปลา
โอ้
คือเราไม่ให้สี่วันห้าวันก็ไม่ยำกวน
อันตลกเลย เออ
แต่ว่าถ้าเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่มันไม่ได้อาหารไม่ไม่ให้ข้าวให้มันมันรำอะไรมันป้อมมันหมายมันอยู่อะไรไหม แต่ว่าปลาไม่ต้องห่วง
อืม บ้าน
ไม่กวน
อันก็กด ก็กดท่านวันลอยแปดสิบดูเรื่องว่าอาหารแมว
แมวแมวมันจะกินได้แต่มันให้อาหารตั้งวันร้อยแปดสิบหรือ <laughs>
อันก้องไหนนั่งอย่างอุ้งสร้างเท่หม้อเลยไม่มา
ยังวุ่งอยู่ประมาณแหละ
ยัก อืมเออ
<laughs>
เลยเยอะแยะจริงไงครับ นี่ก็นะครับวันนี้ไล่คนไล่ฐานเลยครับที่เนี่ยยังเข้ามาชมแบบนี้ไม่ได้ต่อเดี๋ยวต้องพี่ต้องนู่นแหละต้องแช่ทางช่องหน้าเพจ
ครับ
หน้าเพจบอกว่าเข้าไปในช่อง YouTube อ่าแล้วก็กดสัมพอเพียง
ครับ
ติดตามได้เลยเพราะตัวเองก็เพิ่งเป็นวันนี้เพิ่งเป็นแหล่งว่าวัดชื่อนี้เออเดี๋ยวเราไม่ให้เนี่ยงงๆอยู่เลยเนี่ยว่าโอ้มันดีว่าแต่ว่าเราหนังไล่จดหนังพูดหนังคุยกันอยู่
<chuckles> ครับ
เรานี่ถ้าว่าได้สามคนสี่คนเหมือนเด็กๆใจถ้าอยู่ไกลตู้กัน
เออ
แต่เราไม่ได้นะน้องนำถ้าถ้าถ้าว่าขึ้นได้แต่ใจตุ้งได้ตุ้งขึ้นได้กัน
เออมันช่วยมันช่วยแหละ
เราจะเห็นแต่
แต่จริงนี่นะกันขึ้นไม่ได้ก็เดี๋ยวก็หนังศึกษาต่อไปแล้วเราต้องทำให้ได้อยู่ดีครับแล้วว่าเราอ่าจบต่างด้านนี้เราอีทำมันนี้แล้วก็ต้องทำได้นะครับนะเราต้องศึกษาต่อไปแต่ว่าก็ต้องลงทุนหลาน่าจะซื้อกล้องเว็บแคมนี่ก็ตัวหลายตังค์เหมือนกันนะครับกล้องเว็บแคม
เออ แต่ทุก ไม่ไหวแล้วขึ้นเท่นะ
เออ
เออ
ต้องลงทุนหลา
เอออันนึงก็
ซึ่งซึ่งกาด้วยเว็บนู้นแล้วแล้วเว็บแต่ว่าเราเราขึ้นไล่กันดูมันต้องจ่ายตังค์กันแล้วดู
อ่า มันลาว
เดือน เดือนหนึ่งกี่บาทนะแต่ว่าแต่มันไม่จ่ายจ่ายฟรีแล้วก็มันนั้น
อืม
เนี่ยนี่ไอ้ไอ้เตจ่ายฟรีนี่มันมันขึ้นไล่ตามสองคนไม่ได้เลย
เออโอ้อันนี้ใจใช่ใช่ใช่แต่ถ้าถ้าบทเทียบกันข้าวได้แล้วขึ้นได้แล้วสองคนสามคน
มันขึ้นไม่ได้ เออ <clears throat> เออถ้าหมดเทียบเบียร์กำก็ได้เลย
เออ
อืม
เสียได้มาครับที่ปีเดียวไม่ได้มาคืนนี้
เออปีเดียวมาไม่ได้คืนนี้กับ
จริงๆแล้วในนั้น ในนั้นกันจบเลยเราบอกว่าได้พบก็ไม่ใช่ได้พบกันนี่ครับตั้งแต่วันยึดลงนั่งเลยเลย
<chuckles> แต่คืน
ได้คุยต่างประเทศนี่ได้แลเห็น
แรกคืนแรกคืนสามชั่วโมงเหลืออะไรกัน
ชั่วโมงเลื่อนนะ
สามชั่วโมงกับสิบเจ็ดนาที
แล้วโจร ในนั่งห่มผ้านอกรั้วเลยนครพนมเหมือน
<laughs>
สีเป็นสัมผัสแล้วเลยจ้ะ
สามชั่วโมงกับสิบเจ็ดนาทีเลยคืน
อืม
โน้แล้วกันนะนะคืนนี้นะคืนนี้ตอนนี้พ่อนะกันนะนะ
เออเอาตั้ง กับกับกับ เออเต่าเต่าเต่าฝึกฝึกน้องนำ
ครับ ครับครับ
เต่าน้องมาวิธีเลยเลย
ครับ
ไอ้เข้านั้นรองรับคนอะไรแบบเนี้ย
ครับก็
ครับ
ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่คอมเมนต์พูดคุยกันมาอ่าเดี๋ยวต่อเช้าปันปลือกาเราคอยพบกันอีกทีหนึงอ่าช่วงป่าๆเนี่ยนะครับ ช่วงประมาณราวทุ่มหรือว่าทุ่มครึ่งก็ค่อยพบกันแต่ถ้าไหนนั่งไม่ขึ้นไล่ก็ผมก็พูดคุยทักทายกันประมาณว่าสักชั่วโมงเศษๆก็ต้องต้องปิดไลน์นะครับแต่ว่าจะทำให้เป็นกิจวัตรทำให้เป็นประจำอ่าและอีกอย่างก็ได้ได้ได้ฝึกพูดให้มันคล่องแคล่วขึ้นนะครับนะแล้วก็ขอบคุณทุกๆท่าน
ครับผม ครับ เออ ใครอีกอย่าง แฟนๆก็จะได้รู้อ่าโดยเฉพาะ เอฟ ซี แฟนคลับนั่งหนองเดียวก็ได้รู้ว่าลืมเล่นกันวันที่อะไรนะลูก
ครับวันที่ยี่สิบสี่กับยี่สิบสี่พฤศจิกายนนี้ เอ่อแต่ว่า
อ่า
ว่าไล่คนเดียวกันเราจะหาเรื่องมาคุยเราเอาเรื่องมาพูดคุยมีสาระกันมั่งอ่าตอบคอมเมนต์กันมั่งนะครับนะ เราจะเอาเรื่องมาพูดคุยกันวันนี้ก็ขอจบไลฟ์เพียงแค่นี้ก็ขอบคุณพี่พุ่น
ครับครับครับ อืม
นะครับนะที่ได้ร่วมขึ้นไลฟ์ด้วยกันวันนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ